ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย มันจะได้แบบไม่เป็นภาพแบบนี้
ผมปกติ
ตั้งรับเลย
เอ้ยมาฝั่งสะพานนะฝั่งสะพาน
มาแล้ววะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 
เตรียมตัวเตรียมตัวให้มันมาให้ดันมาให้มาดันมาให้มาดันมา เป็นน้อยยังวะ
มานะมานะ
เอาเดียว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 ดิมองเพื่อนมองเพื่อนมองเพื่อนนะมองเพื่อนนะมองเพื่อนนะสี่แปดนะมองสี่แปดนะมองสี่แปดนะมองสี่แปดนะ สี่แปดอยู่ตรงกลางเห็นปะมึงเห็นปะมึงเห็นตรงกลางเอ้ยรถกูจะพังรถกูจะพังรถกูจะพัง
อีโว
อีโวอีโวขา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 ว
หน้าคุกอีโวขาวหน้าคุก
เดี๋ยวกูขี่ขึ้นบนขี่ขี่ขี่บนขี่ขึ้นบนขี่ขึ้นบนเพื่อนขี่ขึ้นบน
มาคุกไว้มาคุกกันไว้มาคุกกันไว้ตามเพื่อนไว้ตามไว้ตามไว้
ต้องลงนะกูต้องลงนะกูต้องลงนะ
กลางถนนกลางถนนกลางถนน
กลางถนน
อีโวไว้คุกไว้คุกไปดิ
กูอีโวกูอีโว
จัดรถด้วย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 
เฮ้ยมันลงมันลงมันลงไว้มันลงไว้เร็ว
มึงตั้งสติเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเกตตัวเกตตัวหน่อยเกตหน่อย
ลงกลางลงกลางลงกลาง
เพื่อนอยู่เพื่อน อยู่เพื่อนด้วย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 
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยมาตายเยอะ
เพื่อนล้มไม่เห็นบ้างนะ
ๆโอ้ยเฮีย
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อน
เฮ้ยเกชูเพื่อนเกชูเพื่อนเกชูเพื่อน
เพื่อนหน่อยดิ เพื่อนหน่อย
มึงเอามันออกด้วยมึงเอามันออกด้วยมึงเอามันออกด้วย
เอามันออกด้วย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 
จบแล้วน้องจบแล้วน้องแคนเซิลแคนเซิล
เฮ้ยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเฮกเตอร์ดึงเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมึงเอาศพมันออกด้วยมึงเอาศพมันออกด้วย
ไปเล่นตรงนั้น
เพื่อนไป
เพื่อนเพื่อน
มึงเอาศพมันออกด้วยเล่นมีดดิเล่นมีดเยอะดิ
เอาหน่อยเอาไปยิงหน่อยไปยิงหน่อย
อยู่ให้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 มึงเล่น
เพื่อนโดนเอาไปเพื่อนโดนเอาไปเพื่อนโดนเอาไปเพื่อนโดนเอา
เฮ้ยมึงเอามันออกด้วยดิมึงเอามันออกด้วยเฮ้ย มึงดึงศพมึงดึงศพมึงดึงศพพี่หม่องดิ
ดึงศพนี้ดึงศพไปอีกดึงศพไปอีก
ตายพี่สิงห์เอาไป
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกเฮียไม่ไหวหรอก
ดีเหรอไม่เห็นเพื่อนป้าย
ปากดีเฮียอะไร
ตายฮะ
บูดี้บูดี้
เล่นอะไรเล่นอะไร
เห็นเพื่อนป่ะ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 
เบอร์ดี้เบอร์มาดิ
ออกออกออกนมนมมานม
เยอะๆมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
กูให้ชื่นใจว่าชุบแล้วถูกไหม
เฮ้ยออกไปออกไป
ยัดหน่อยยัดหน่อย
เบิร์เลยเบิร์เลยจะหมดแล้วจะหมดแล้วหรอ ด้วย
เพื่อนหน่อยดิเพื่อนหน่อยดิ
เอาส่งดิเอาส่งออกมาดิ โอ้
ไหวป่ะไหวป่ะกวย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มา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 
มา
มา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 
กูกูกำลังเอาเพื่อนเพิ่มอยู่ เอ้ยพวกพี่ตายกันเนี่ยไม่มีใครเอาศพออกเลยไอ้เหี้ย มาแล้ว เห็นบ้างปะเห็นเห็นบ้างปะแถวเนี้ย
เมื่อกี้มันมีรถคันหนึ่งขึ้นเขาไป
ผมเองลอง
ข้างหลังปะมันเอาศพไปทิ้งอะ เดินเดี๋ยวข้างหน้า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  ข้างหน้าข้างหน้าตรงรถเลี้ยวข้างหลัง รถบรรทุกอะ
ตรงนี้ลงนี้ลงไปเล่นดิใครที่ขับรถด้วย
เดี๋ยวดิ
รถโลรถโล
ลงไปลงลงไปชุบลงไปชุบ
เขาไปเล่นกลางไฟเขาไปเล่นกลางไฟ
มาคนนึงไอ้เหี้ย
มันมาเติม มึงมาเติมข้างหน้ามันมาเติมข้างหน้าบางโก
ลงมาเลยข้างหน้า
มาดิมาเปิดไปขอชุบขอชุบขอชุบ มาตะกูหน่อยมาตะกูหน่อยทีบทีบทีบ
โอ้แหวใช่อ่ะ
แค่บ้างอ่ะ
โดนเด็กกลางไฟอ่ะ
นะหมดแล้วเหรอ
ใกล้หมดแล้วใช่อ่ะ โอ้ยเหี้ย โอ้กูชุบจน เอ อี ดี กูหมดอ่ะไอ้เหี้ย กูชุบขนาดไหนอ่ะ
โดนอุ้มหมดละ
มึงเซ็ตมึงเซ็ต เอ อี ดี ไว้ไหนบ้างเนี่ยลูกพี่
ผมเซ็ตไว้ที่รถรถร้อยโลครับ
อยู่ไหนกันอะรอดกันใช่ไหม
รอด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 มึงเซ็ตกลุ่มใหญ่เลย
แต่ตอนผมอยู่กลางไฟ
ผมรู้แล้วพี่เลี้ยวทำไมเราแพ้เมื่อกี้ผมรู้เลยคือผมรู้เลย
ทำไม
เราเดินผ่านกันหมดเลยมีผมชุบอยู่คนเดียวกลางไฟอะ
เออกูชุบกูชุบไปเจ็ดคนแล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้ผมเอาออกไป
ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไปลองดูศพไหมลองไปดูศพไหมผมเอาออกว่ะ
รถอยู่ไหน
อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านอ่ะ
แค่มาคนนึงนะพี่เลี้ยว
อยู่ตรงเขาหลังเนี่ย น่าจะตรงนี้นะ
แต่แต่ถ้ามันยากแล้วตำรวจมันไล่อยู่แล้วอ่ะมามากุ๊บเพื่อนเอามันดีกว่าเนาะ ลองดู
ได้ชนไหมถ้าไม่ได้ชนกลับมางั้นอ่ะ
กำลังไปรับเพื่อนใช่ปะในเมืองอ่ะ
ไปกำลังไป ไอ้แท็กดำขับตามว่ะ
กูห่อช้าสุดเลย
เนี่ยคุณสม
แน่ในเมือง
เออเท่าไหร่สองทุ่มสี่เอ้ยสองทุ่มเท่าไหร่วะ
ในคุกเลยรอในคุกเลย
เรือน้ำเงินใครขับอ่ะพวกเรา
ตัวพี่โลน
ไม่น้ำเงินดำอ่ะนะ ฮะ
ลงให้หน่อยดิที่ไหน
ใครโดนใครโดนในเมืองในเมืองในเมืองใครโดน
ช่างอู่ช่างใครโดน
เฮ้ยปั๊มไดโนเยอะมากมันอุ้มเพื่อนเราอยู่อะ
ใช่ปะ
ปั๊มไดโนเสาร์เหรอตำรวจหรือเปล่าหลังคุกเนี่ย
เฮ้ยหอ
เอ็กดีหรือเปล่าพวกเราเล็กดี
ที่ไหน
ไม่สรุปพวกเรารอดหมดจริง
เอ็กดีหรือเปล่า
เฮ้ยมาปั๊มไดโนหน่อยมาปั๊มไดโนหน่อยปั๊มไดโนหน่อย
กำลังไปกำลังไป
ไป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 
กำลังไป
โอ้ยหลังคุกต้องเฝ้าต่อนะ
เหลือกี่นาทีแล้ว
หลังคุกต้องเฝ้าต่อนะ
เหลือประมาณสองนาทีพี่
หลังคุกใครเฝ้าอยู่
มีประมาณห้า
นาทีกว่าประมาณ
ต้องไหนนะปะ
ปั๊มไดโนปั๊มไดโนมันกำลังจะออก
ของผมเออแล้วนะของผมเออแล้ว
สวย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 
ไปรวมเลยไปรวมเลยไปรวมเลย
เชียวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ปั๊มไดโน
ปั๊มไดโนหน่อยปั๊มไดโนหน่อยเร็วเร็ว
ไปเร็วเร็วนะเร็วนะ
ทางทางรถไฟหน้าเหมือง
ตามไปตามไป
คุกอย่าอย่าทิ้งนะห้าคุกอย่าทิ้งนะ
ใกล้ไปยังเนี่ย
กูอยู่คุกเนี่ยกูอยู่คุก
เอออย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ผมเลดเลดอยู่คุกกับลุงเลดอยู่คุกกับลุง
เอ้ยเจ็บมาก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 จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว
มีมี เอฟ เอ็ม เจ ดำอีกคันนึงตรงผม
ปั๊มสวย เจ็บจัดเจ็บจัด
ในวงบัฟนี่ไม่มี เอฟ เอ็ม เจ เพื่อนมา
ตามมาตามมาเอ็มเจอยู่หน้าคุก
ดับแน่
สามแยกหน้าคุกเอ้ยสามแยกสามแยกเหมืองสามแยกเหมือง
อันเลนไปเติม
ปั๊มไดโนแต่รถไฟฟังรถไฟปั๊มไดโนมันเจ็บรถมันเจ็บนะ
ไปกูลองไปกูลองไป
อยู่
เจอเจอเส้น
เส้นหลัก
ถนน
เส้นถนน
ใหญ่ถนนใหญ่
เข้าถนนใหญ่แล้วถนนใหญ่แล้วหน้าคุกเลยหน้าคุกเลย เอ็มเจ
ติดตามท่านอยู่
ใครอ่ะคุกใคร
ไอเลสมึงจะปั๊มพี่ทำไมเลสตามมาเลสทำไรเลสเลสทำหน้าที่อะไร
ไม่ไม่พอคุกไปพอคุกไปไม่ต้องตามมาคนคนตามมาตามไปถึงสามทอนะบ้านเขตนะบ้านเขตนะ
แท็ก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 วนแล้วนะ
มัน มันเหินเข้าไปสอบบ้านเขตนะบ้านเขตนะ
อีกทางลุงไปทางผมมาอีกทาง
อยู่เขาดินนะเขาดินนะเขาดินลงไปลงไปที่เดิมลงไปที่เดิมลงกลับไปหน้าคุกหน้าคุกเส้นหน้าคุกหน้าคุกดักหน่อยสวยสวยสวย
ไอ้เนี่ย
เส้นหน้าคุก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 
สวยสวย
หน้าคุกหน้าคุกดักนี้หน้าคุกดักหน่อยใครอยู่หน้าคุกกำลังกลับมาดักให้หน่อยดักให้หน่อยดักให้หน่อย
เอ็มเจดำเอ็มเจดำเนี่ยเอาเลยรอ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 เฮ้ยเจนี่โอ้โห
ไอไปบัมกันมาน่ะไอแท็ก
ตามมาตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวไปเติมนะเดี๋ยวรีบไปเติม
ลงพวกมันลงเสาไหนกัน
ใครอีกปะของใครอีกไหม
เสาหก
ดูเสาด้วยนะดูเสาด้วยนะ
เคสเก่าหมดแล้วเหลือเคสใหม่อ่ะพี่
ของกูเหลือสิบสิบสี่นาที
เฮ้ยก็ได้ได้อยู่
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ยังไงแล้วเคสที่เพิ่งหอยทำไงเนี่ย
ผมชนโดนชนตกนะขาวไม่ได้ตกจากรถ
ถึงแล้วถึงสตรอเบอรี่
ใครอยู่ข้างในอ่ะ
พี่อยู่พี่อยู่ช่วยไม่ได้วะช่วยลูปีไม่ได้วะ
มาทางรถไฟรถไฟทางรถไฟ
กูพุ่งเข้ามาแล้วกูพุ่งเข้ามาแล้วกูเปิดประตูรถไว้นะตอนเนี้ยถ้าเกิดไม่ไหว
ตรงเอ่อถนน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 
ถนนไหนอ่ะ
ถนนถนน
ถนนปั๊มบนปั๊มบนปั๊มเมืองบนปั๊มเมืองบน
เปิดแล้ว
ผมอยู่ปั๊มเนี่ยผมอยู่ตรงปั๊มเนี่ย
เส้นหลักเส้นหลักเส้นหลักหน้าหน้าเล้าไก่หน้าเล้าไก่หน้าเล้าไก่
ไปเพิ่มนะ
เห็นแล้ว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 
หมอชุบหมอชุบหมอชุบ
จับมันไปแล้วครับจับมันไปเลยจับจับครับผมไม่รู้เรื่องครับ
มันบนมันบน
ไม่เกี่ยวครับผมไม่รู้เรื่อง
เขาชุบไปแล้วปล่อยเลยเขาชุบไปแล้ว
คุณตำรวจออกดีกว่าคุณตำรวจ
เขาชุบไปแล้ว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 
คุณตำรวจออกดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกพวกผมเล่นในเคอร์ฟิวอีกไม่ปล่อยพวกผมไปเนี่ย
อึดอยู่อึดอยู่เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาหนีเขาหนีเขาหนี เขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว หมอคนนี้คนอุ้มเปล่าวะ
เนี่ยไอ้พวกหัว
เขามา
ไม่ได้อุ้มเขาไม่ได้อุ้ม
ช่วยเพื่อน
ไอ้ไอ้พวกหัวหลากสีทั้งหลายทำไมตำรวจคุณตำรวจไม่จับนะหัวขาวๆหน้าใสๆอย่างผมทำไม
จับ
ทำไม
คนเดียวอะดิ
เออทำไมไม่ไปเอาไอ้ตัวนู้นทำไมต้องมาเอาตัวนี้ ไอ้ตัวนี้จะขึ้นรถอยู่แล้วเนี่ย
รอดไปนาทีเดียว รอดตัวไป
โอ้
พัดอุ้มมาอ้าวอ๋อ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ออกนะครับออกนะครับออกนะครับ รถก็คว่ำทำไงวะเนี่ย
เนี่ยแล้วเห็นไหม
ไม่ได้เหรอ
เนี่ยแล้วจับแล้วจับผมไปก็พาผมมาลำบากอีกเนี่ย
เอ้ยชนรถให้พี่หน่อย
ชนชนให้หน่อยครับชนให้หน่อย
โอเคพาพาพารถให้ด้วยพารถให้ด้วย
ได้พี่ได้ได้สองคันเลยใช่ไหมพี่สองคันเลยใช่ไหม
พาพาหมดเลยพาหมดเลย
อะไรอะไรคนถูกห่อ
คนคน
เฮกเตอร์
คนที่เป็นศพครับ
เฮกเตอร์เฮกเตอร์คนถูกห่อ อันนี้คนมาช่วยจับคนจับคนอุ้มไม่ได้อะ
โรงพยาบาลให้ แล้วก็เอา KyoSuay ไปทำคดีที่สนเมืองบน
ขวางใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะเร็วกว่า หมอหมอเอา
หมอหมอหมอเอาให้ให้
ใส่บินแล้วนะ
ได้ได้
เกือบตายแล้วสองคน
เกือบแล้วพากันมาเยอะซะด้วยนะเราเนี่ย
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.